สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เช้าวันนี้มาชมคาวาซากิ ที เอช สามสิบสี่ นะฮะ คุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็สมัยก่อนก็คือ เอส เค สามสี่ เห็นไหม ที่พี่ๆหากันเยอะแยะมากมายเลยว่ารุ่นนี้มีเข้ามาขายไหม เดิมๆเขาจะเป็น คาวาซากิแบบนี้นะฮะ เบนซิน สองจังหวะ สามสิบสี่ ซีซี อันนี้ก็มาพร้อมกับ ความทนทาน อ่ะเดี๋ยวพอพามาชมความสวยของเดิมๆตัวนี้เลยนะฮะ เครื่องตัวนี้เรียกได้ว่าสวยเลยดูในน็อตทุกอย่างเดิมเห็นไหม แม้กระทั่งตัวนี้ยังยังใหม่อยู่เลยนะ นี่ มาพร้อมมือเร่งแบบสอง step นะฮะ นี่ step ที่หนึ่งแล้วก็ step ที่สองเรียกรอบจากตรงนี้ อ่า นี่นะครับเดิมๆ น้ำหนักก็ประมาณห้ากิโล ห้ากิโล สามสิบสี่ซีซี สองจังหวะ เสียงค่อนข้างนุ่ม นุ่มนวลนะครับ กระบอกเป็น ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ ก็ค่อนข้างที่ใหญ่ คลัตช์ใหญ่ คลัตช์ใหญ่นะ นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่มีอะไหล่รองรับแล้วถังถึงอะไรก็ผลิตเสร็จหมดละคาบูก็ สามารถซ่อมได้ต่างจังหวัดได้เลยนะครับ พวกนี้นะ สวย ราคาเอา สี่พันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ปกติสเปคตัว สามสิบ นี่ สามสิบห้า สามสิบสี่ ซีซี เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ไอ้ตัวนี้เอา สี่พันห้าร้อย นะพี่น้องลองไปใช้ดูนะ มาพร้อมกับ คำบอกเล่าอ่ะ ใช้ได้หลายปีมากอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ของแถมก็จะมีใบมีดใหม่แล้วก็สายสะพายนะครับ เพราะว่าบางย่ามีของเดิมให้อยู่ละ เดี๋ยวลองฟังเสียงสักนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับ สวิตช์ปิดเปิดก็เปิดจากตรงนี้ เป็นลานดึงสตาร์ทหนัก อ่า เป็นลานดึงสตาร์ทหนักนะ เหมาะกับ ผู้ที่มีความแข็งแรงนิดนึง แล้วก็ มือใหม่นี่อาจจะไม่เหมาะนะครับ หรือว่าผู้ใช้งานมาระยะหนึ่งละ รหัสสามจึงเหมาะกับ เครื่องตัดหญ้าที่ลุยสวนและคาวาซากิ พี่ๆก็ทราบอยู่แล้วเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างแข็งแรง สังเกตจากประกับแฮนด์นี่ก็ได้ครับ มันใหญ่ เห็นไหมมันใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นเลยนะ กกหางก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ คาวาซากิจะเป็นสไตล์นี้นะฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ อ่า เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ เปิดสวิตช์ดันขึ้นบน เครื่องแน่นๆเลยนะครับ อ่า เร่งดู โอ้โห รอบจัดมาก แล้วเสียงไม่ดังนะ โอ้ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่ๆชอบกัน นะครับ เสียงไม่ดัง นิ่มดี ที เอช นิ่มดีนะฮะ รอบจัดด้วย อ่ะ เผื่อใครสนใจนะ เอา สี่พันห้าร้อย รวมส่งนะ คุณผู้ชมนะ อ่า สภาพดีมากเลยตัวนี้ ใช้น้อย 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 สวัสดีครับ